แต่ว่าเราลืมไปมองว่าเบอร์เบอร์เราซื้อปุ๋ย
Yang
รอบหนึ่งห้าสิบโลเบอร์เราก็ได้ปุ๋ยประมาณไม่ใช่กิโล
Tak lagi
นะถึงวันนี้ดีไหมถ้าเกิดว่าเหมือนบังเนี่ย
Bakok.
เด็กเดียวกายากอะไรไงกว้างเลยว่าวันนี้เบอร์ทุกคนเนี่ยจ่ายสินค้าในเซเว่นมั่งในหน้าร้านที่จ่ายเป็นกาแฟกากินแต่วันนี้หลายคนลืมลืมเห็นคุณค่าความสำคัญถ้าเราไม่ป่วยเห็นไหมถ้าเราไม่ป่วยที่จริงการการแต่เรา
Tak apa
เรากินยาก็ว่ายาเทเทหายที่สุดไม่ต้องเที่ยเบียร์เลย
Wah, ujang tu.
ออกกำลังกายนี่ครับแต่ว่าเราไม่เคยคิดออกกำลังกายเลยจนว่าเราป่วยเราไปห้าหมอเจอเบาหวานเจอความดันเจอไขมันในเลือดทีนี้เราเริ่มรับมาออกกำลังกายแล้ว
Lagi dah kau.
มันป่วยแล้วมันไม่ทันแล้ว
Dah, ya bakok kat dua tiga ni. Tak lapan man.
นั่นแหละทีนี้พอพอเราเริ่ม
Ni, ni, ni mati ni.
ป่วย ถามว่าเราไม่ค่อยเห็นความสำคัญของร่างกายนะจน